สวัสดีครับคุณผู้ชมก็ผมแล้วนะครับกับนายแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับวงการกีฬาอีกเช่นเคยนะครับ ก็ห่างหายกันไปหลายวันเลยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ผมยุ่งๆนิดนึงนะครับ ก็วันนี้ก็มีเวลามาพูดคุยกันให้ฟังเช่นเคยแล้วนะครับ ก็วันนี้คงไม่ได้เล่าเรื่องเกี่ยวกับวงการฟุตบอลเหมือนเคยนะครับ แต่ ถ้าจะบอกเกี่ยวกับวงการฟุตบอลไหมคือชื่อมันก็บอกอยู่นะว่าเป็นฟุตบอลเหมือนกันแต่ว่ามันเล่นคนละอย่างกับฟุตบอลที่เรารู้จักกันนะครับ ก็คือกีฬาศึกคนชนคนอเมริกันฟุตบอลนั่นเองนะครับ ก็เรื่องของเรื่องเนี่ย กีฬา อเมริกันฟุตบอลเนี่ยมันก็เพิ่งประเดิมฤดูกาลใหม่ไปแล้วเมื่อวานนี้นะครับ แล้วก็ ผมก็มีโอกาสได้รับชมด้วย แล้วก็ที่สำคัญคือ ผมชอบกีฬาชนิดนี้มากๆนะครับ อาจจะบอกว่ามากพอๆกับฟุตบอลเลยก็ว่าได้นะครับ หลายคนก็อาจสงสัยว่าเฮ้ยทำไมผมถึงชอบกีฬานี้ ดูเข้าใจเหรอมันดูยากโคตรๆเลยนะดูยากจริงผมก็ต้องบอกว่า ถ้าจะว่าตรงๆมันเป็นกีฬาที่ ดูเข้าใจยากจริงๆนะกว่าผมจะดูเข้าใจได้เนี่ยมันก็ใช้ระยะเวลาอยู่หลายปีเหมือนกันนะครับแต่ว่าโชคดีที่ว่าผมดูอยู่ตลอดไงจำได้ว่า ตอนเด็กๆเนี่ยคือ เรื่องของเรื่องพ่อผมไปเรียนเมืองนอกแล้วพ่อเขาเชียร์ทีมเดนเวอร์บรองโกก็ได้ดูอเมริกันฟุตบอลอยู่ตลอดพอกลับมาพ่อก็จะ หาซื้อ วิดีโอยุคนั้นเป็นวิดีโอ ที่การเล่นของเดนเวอร์บรองโกมาเปิดให้ดูอยู่บ่อยๆก็จะซึมซับไปเรื่อยๆซึมซับไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าตอนนั้นก็จะซึมซับแบบว่าเขาทำคะแนนกันยังไงอะไรยังไงใช่ไหมครับแต่ว่าพวกกฎกติกาอย่างต่างอีกหลายอย่างที่แบบไม่เข้าใจก็ยังไม่เข้าใจอยู่นะครับช่วงนั้น เพราะว่าตอนนั้นก็แบบเด็กนะเด็กจริงๆแต่ว่าพอโตขึ้นมาเรื่อยๆก็มีโอกาสได้ดูแบบจริงๆจังๆนะครับจากยุคที่ น่าจะช่อง7ถ่ายแค่เฉพาะนัดชิงชนะเลิศช่อง7หรือช่อง3นี่แหละประมาณนี้นะครับก็กลายเป็นยุคที่True Vision ตอนนี้เขาเรียกว่า True Vision ยุคนั้นน่าจะเป็น UBC อะไรประมาณนี้เอามาฉาย ตลอดนะครับแทบทุกเกมเลยก็ นั่งดูอยู่ดูแล้วก็ศึกษาไปว่าเฮ้ยแต่ละอย่างมันคืออะไร fumble มันคืออะไร intercept มันคืออะไร หลายๆอย่างนะครับก็จนเข้าใจ พอเข้าใจมันก็เริ่มสนุกแล้วนะครับมันก็เหมือนดูบอลนี่แหละพอเราเข้าใจว่าอะไรคือล้ำหน้าอะไรคือฟาวล์อะไรอย่างเงี้ยมันก็เริ่มเข้าใจมากขึ้นก็ทำให้ จากนั้นก็เริ่มติดตามเป็นฟุตบอลแบบติดตามจริงๆจังๆแล้วนะจริงๆจังๆเลยแล้วก็ดูมาตลอดดูมาเรื่อยๆ นะครับแล้วก็เคยมีแบบ ลองเล่นเล่นๆด้วยนะ <laughs> เพราะว่ายุคนั้นจำได้เลยว่าก็ซื้อลูกฟุตบอลมาแล้วก็มาเล่นกับเพื่อนนะครับแล้วก็ไปเล่นกับคนที่ชอบด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า มันเล่นยากนะครับมันอันตรายด้วยแหละเพราะว่า ขนาดอาชีพก็ต้องมีหมวกกันน็อกมีเครื่องป้องกันเต็มตัวนะครับเราเล่นแบบตัวเพียวๆเลยมันไม่น่ารอดนะครับเล่นได้สักพักหนึ่งก็ หมดวัยแล้วไม่น่าจะเล่นได้นะครับก็ขอเป็นคนดูอย่างเดียวดีกว่านะครับก็ สนุกสนานจริงๆนะครับสำหรับการฟุตบอลเชียร์ให้ไปดูกันเลยนะครับแล้วก็สิ่งที่ผมว่า คนที่ดูแมวฟุตบอลรอคอยมากที่สุดเลยก็คือการ ศึกซูเปอร์โบว์นะครับซึ่งมันก็คือเกมชิงชนะเลิศ ของศึกเมกาฟุตบอลนั่นเองอารมณ์คล้ายๆกับ นัดชิงชนะเลิศฟุตบอลโลกอะไรอย่างเงี้ยความยิ่งใหญ่มันเท่าๆกันพอๆกันเลย นะครับถามว่า ทำไมถึงรอคอยศึกซูเปอร์โบว์เพราะว่ามันคือเกมนัดชิงชนะเลิศที่มันมีความยิ่งใหญ่มากใส่ แข่งกันที่สนามใหญ่เริ่มเลยแล้วก็ช่วงพักระหว่างโชว์ก็จะมีโชว์ดีๆของศิลปินดังระดับโลกมา โชว์กันมากมายนะครับก็ตามดูตามติดตามอยู่ตลอดเลยนะครับแล้วก็มันจะมีช่วงที่ ปีที่แล้วอ่ะ ผมดูน้อยลงมากๆเลยนะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของการหาชมได้ยากมากขึ้นแล้วก็ เรื่องของการชมแล้วก็บรรยากาศมันกร่อยๆเพราะว่า อย่างที่เรารับทราบกันดีว่าเชื้อไวรัสโควิด -19 มันระบาดไปทั่วโลกทางอเมริกาก็โดนเช่นกันก็ทำให้ ผู้คนไม่สามารถเข้าไปชมในสนามในช่วงแรกๆได้ใช่ไหมครับก็เล่นกันแบบกร่อยๆไปอารมณ์เหมือนบอลพรีเมียร์ลีกฤดูกาลที่แล้วเหมือนกันเลยนะครับกว่าผู้คนจะเข้าชม เต็มความจุสนามได้ก็ปาเข้าไปนัดท้ายๆรอบน็อกเอาท์แล้วก็มา นัดชิงชนะเลิศซูเปอร์โบว์นะครับก็ดูได้เต็มความจุก็ถือว่าบรรยากาศความคึกคักมันก็กลับมาอีกครั้งนะครับแล้วก็ มีดราม่ามีอะไรตลอดอ่ะใครดูแมตช์ฟุตบอลจะรู้เลยว่าแบบเอ้ยมันมีอะไรน่าสนใจตลอดทั้งเกมจริงๆนะครับวินาทีทีเดียวก็ตัดสิน เกมกันได้สามารถพลิกล็อกอะไรกันได้นะครับเหมือนกับเกมเมื่อวานนี้เลยนะครับเมื่อวานนี้เนี่ยก็เป็นเกมการเจอกันระหว่าง ทีม Dallas Cowboys เจอกับทีม Tampa Bay Buccaneers ซึ่งเป็นเจ้าบ้านแล้วก็เป็น แชมป์เก่า ของศึก NFL ศึกซูเปอร์โบว์เมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับก็มีตัวเก่งเลยก็คือทอมเบรดี้ที่ คว้าแหวนซูเปอร์โบว์ไปเยอะที่สุดเลยคนเดียวล่อไป 6-7 สมัยแล้วนะครับ มีแหวนเยอะมากเยอะกว่าธานอสอีกนะครับ <laughs> สามารถครองจักรวาลได้เลยนะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยโอ้โหเกมมันสู้กันสูสีมากๆนะครับสลับกันนำสลับกันตามไล่ไล่บี้บี้ตลอดแล้วก็ท้ายเกมเนี่ย ดัลลัสคาวบอยก็แซงขึ้นนำได้นะครับแล้วก็เหลือเวลาอยู่ประมาณนาทีกว่าๆนาทีกว่าๆเนี่ยถ้าเป็นฟุตบอลบางคนถอดใจกันแล้วนะไม่น่าไล่ทันแล้วแต่ไปมาเนี่ยโอ้โหด้วยความเป็นทอมเบรดี้นะครับ ผู้ชายคนนี้สร้างปาฏิหาริย์ไว้เยอะแยะมากมาย ตั้งแต่การเล่นตั้งแต่หนุ่มๆจนปัจจุบันเนี่ยก็ทำให้ สามารถพาทีมกลับมาพลิกล็อกชนะ ได้อีกหนึ่งครั้งนะครับ ก็ โอ้โห แค่เกมเปิดฤดูกาลยังสนุกสนานขนาดนี้เนี่ย ผมมั่นใจเลยว่าปีนี้น่าจะสนุกมากๆอีกปีหนึ่งอย่างแน่นอนนะครับ ใครเป็น แฟนศึกคนชนคนอเมริกันฟุตบอลเนี่ยก็น่าจะ ชื่นชอบแล้วก็ ติดตามชมกันไปตลอดฤดูกาลแน่เลยนะครับ ผมก็จะรอลุ้นเช่นกันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทีมเดนเวอร์บรองโกของผมเนี่ยมัน <laughs> จะ กลับขึ้นไปยิ่งใหญ่ได้อีกครั้งไหมนะครับ ก็ตั้งแต่เชียร์มาก็ได้ซูเปอร์โบว์ประมาณ 3 ครั้ง น่าจะ 3 ครั้งเท่านั้นนะครับ ก็อยากลุ้นให้ได้แชมป์อีกสักครั้งแต่มันก็น่าจะเป็นไปได้ยากอยู่พอสมควรนะครับ เพราะว่า ทีมก็ ตอนนี้ก็ค่อนข้างตกต่ำลงมาเยอะนะครับ ไม่ได้มีตัวเก่งตัวดีอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ ปีนี้มีให้ลุ้นอีกอย่างหนึ่งก็คือ ทีม Tampa Bay BUCCANEERS เนี่ยจะสามารถป้องกันแชมป์ซูเปอร์โบว์ได้หรือไม่นะครับ เพราะว่า 10 น่าจะ 16-17 ปีแล้วนะ ที่ยังไม่มีใครป้องกันแชมป์ได้เลย นอกจาก New England Patriots 17 ปีแล้วประมาณนั้นนะครับ ก็มารุ้นมาเชียร์กันว่าทอมเบรดี้จะสร้างสถิติ ได้ หรือไม่อีกหนึ่งสถิตินะครับ รอลุ้นกันแล้วก็ ฝากติดตามชมอเมริกันฟุตบอลกันด้วยนะครับ ลองหัดดูแล้วผมมั่นใจเลยว่าจะสนุกสนานแน่นอนนะครับ ก็มีให้ชมทาง True Vision นะครับ ช่อง True Sport HD 1 นะครับ ไปซื้อแพ็กเกจ Go น่าจะได้ดูกันได้เนาะน่าจะประมาณนั้นก็ฝากติดตามชมกันด้วยนะครับ ผมรับรองว่ากีฬานี้สนุกสนานไม่แพ้กีฬาฟุตบอลอย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็ฝากติดตามสายหน่อยค่อยว่ากันของผมด้วย ครับสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกรุงกริงกรุงกริงให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ